ค่ะ พวกเรากลุ่ม cell สัตว์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับองค์ประกอบของ cell สัตว์นะคะ ในรายวิชาชีววิทยาค่ะ ชื่อนางสาวจิราวรรณ สูติสงค์ค่ะ
ชื่อนางสาวศศิมาภรณ์ สิงหาค่ะ
ค่ะ องค์ประกอบของ cell สัตว์นะคะ ก็จะมีเยื่อหุ้ม cell นะคะ เยื่อหุ้ม cell ก็จะประกอบไปด้วยโปรตีนและไขมันนะคะทำหน้าที่ในการควบคุมปริมาณและชนิดของสารที่เข้าออกจาก cell นะคะสองนะคะก็คือไซโทพลาซึมนะคะ เป็นของเหลวที่อยู่ภายใน cell มีสารละลายน้ำได้ เช่น โปรตีนและโปรตีนไขมันเกลือแร่นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นไมโทคอนเดรียนะคะทำหน้าที่ในการผลิตสารและให้พลังงานสูงแก่ร่างกายนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไรโบโซมนะคะ ไรโบโซมนี่ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีนเพื่อส่งออกไปใช้นอก cell นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็น Golgi body นะคะ ตัวสีแดงๆนี่นะคะทำหน้าที่ในการสร้างคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนนะคะ และนำไปใช้ภายใน cell ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นเซนทริโอลนะคะ เซนทริโอลนี่ก็คือจะทำหน้าที่ในการแบ่ง cell นะคะ ค่ะ ต่อไปก็คือจะเป็นแวคิโอนะคะ ตัวนี้นะคะคือแวคิโอ แวคิโอนะคะก็จะเป็นโครงสร้างที่มีช่องว่างขนาดใหญ่นะคะ ค่ะ นิวเคลียสนะคะ นี่ค่ะ นิวเคลียสจะอยู่ตรงกลางเลยนะคะ อยู่ตรงกลางของ cell ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ แล้วก็ควบคุมการสังเคราะห์สารของ cell นะคะ ก็จะเป็น endoplasmic reticulum นะคะ endoplasmic reticulum ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดนะคะ ก็คือจะเป็นแบบผิวเรียบและผิวขรุขระนะคะ แบบผิวเรียบนะคะจะไม่มีไรโบโซมเกาะอยู่บนผิวของ ER นะคะ แต่แบบผิวขรุขระนะคะจะมีไรโบโซมนะคะ เกาะอยู่บนผิวของ endoplasmic reticulum นะคะ แบบผิวเรียบจะมีหน้าที่ในการสร้างไขมันและขบวนการเมเทบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรตนะคะ ส่วนแบบผิวขรุขระนะคะก็จะเป็นที่สำหรับเติมคาร์โบไฮเดรตให้กับโปรตีนที่ส่งออกนอก cell นะคะ ซึ่งก็คือไกลโคโปรตีนนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไรโบโซมนะคะ ไรโบโซมเป็นถุงบรรจุเอนไซม์ไฮโดรไลซ์สำหรับย่อยโปรตีนและไขมัน มีหน้าที่ในการย่อยสลายใน cell การอบกลืน และก็การทำลายออร์แกเนลค่ะ